ข้าพเจ้าประยุทธ์ จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี ข้าพเจ้าขอรับด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ
และมีพระราชดำรัสเปิดประชุมรัฐสภา ก่อนที่สมาชิกรัฐสภาจะเข้ารับการปฏิบัติเจ็ดค่ะ
บัดนี้การเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ได้เสร็จสิ้นลง และมีการเรียกประชุมรัฐสภาพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก แล้ว ข้าพเจ้าขอเปิดประชุมรัฐสภา ตั้งแต่วาระนี้ เป็นต้นไป ขอให้ท่านทั้งหลาย ผู้เป็นสมาชิกของสภาแห่งนี้ ได้ระลึกไว้เสมอว่า ท่านเป็นผู้ได้รับมอบหมายจากประชาชน ให้มาเป็นตัวแทน ของคนทั้งประเทศ ในการใช้อำนาจนิติบัญญัติ เพื่อดำเนินการปกครอง และพิจารณาออกกฎหมายต่างๆ ให้รัฐบาลถือเป็นหลัก ในการบริหารราชการแผ่นดิน ดังนั้น ประเทศชาติจะมีความเจริญเพียงไร ย่อมขึ้นอยู่กับ สติปัญญาความสามารถ และความสุจริตบริสุทธิ์ของท่าน ที่จะปฏิบัติหน้าที่ ทั้งปวง โดยยึดถือประโยชน์ของประเทศชาติและประชาชน เป็นสิ่งที่มีความสำคัญ สูงสุด หากทุกท่านจะได้สำนึกตระหนักเช่นนี้อยู่เสมอ ก็จะสามารถปฏิบัติหน้าที่ ได้สำเร็จลุล่วงเป็นประโยชน์ เป็นความเจริญมั่นคง ของอาณาประชาราษฎร์ และชาติบ้านเมืองอย่างแท้จริง ขออำนวยพร ให้การดำเนินงานของรัฐสภา เป็นไป โดยเรียบร้อย สำเร็จผลที่พึงประสงค์ทุกประการ ทั้งขอให้ทุกท่าน มีความสุขความเจริญ ทุกเมื่อไป